ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ มาแชร์มา บอกเล่า เพื่อนๆชาวสวนยางนะครับ ที่ประสบปัญหา เหมือนกันแล้วยังแก้ไม่ได้ หลายท่านอาจจะแก้ได้นะครับ แต่หลายท่านก็ยังแก้ไม่ได้ บ่าวโรจน์มีเรื่องราววันนี้นะครับ เกี่ยวกับ ยาง ต้นยางที่เกิดโรคเปลือกแห้งเปลือกแตกนะครับ แล้ว ไม่มีวิธีแก้ไข วันนี้บ่าวโรจน์มีเรื่องราวจะมาบอกเล่ากันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงต้นยางที่โอ้ยหมดแดง <laughs> เปลือกเปลือกแห้งเปลือกแตกเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือปัญหาเชื้อรานะครับ เปลือกเน่า โคนเน่า เปลือกแห้ง ราดำ ราชมพู นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้คือที่บ่าวโรจน์เจอก็คือเปลือกแห้งนะครับ เปลือกแห้ง เปลือกแตก ก็ จะเจอบ่อยมาก กับทุกๆสวน แต่ว่าไม่เยอะนะครับ ของบ่าวโรจน์ก็จะมีแค่สองต้น ที่ประสบปัญหานะครับ บ่าวโรจน์ก็ ต้องหันกลับมาใช้ นะครับ สูตรมหัศจรรย์ของคุณครูชะเอมเนี่ยแหละครับ ก็แก้ไขปัญหา พวกโรคต่างๆที่เกิด กับต้นยางพารานะครับ วันนี้ก็นำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังว่าวิธีแก้ไขของบ่าวโรจน์นั้นสามารถแก้ไขได้จริงๆนะครับ ก็สองต้นนี้หายนะครับ กลับมากรีดได้เหมือนเดิม ส่วนเปลือกที่แตกไปก็แตกไปนะครับ เราก็จะใช้เปลือกใหม่ที่ออกมา แต่ก็ต้องกรีดระหว่างนิดนึง เพราะว่าเปลือกที่ออกมาใหม่นั้นมัน
ยังบางอยู่นะครับ ก็สามารถกรีดได้ แต่ว่าก็ต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่ง นี่ก็กลับมากรีดได้ให้น้ำยางปกตินะครับ ส่วน วิธีการของบ่าวโรจน์นั้นก็จะใช้ สูตรน้ำหมักมหัศจรรย์นะครับ ที่แก้ไขปัญหานะครับ ส่วนอัตราส่วนอะไรต่างๆ เดี๋ยวบ่าวโรจน์ทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม
นี่ฮะลักษณะนี้นะครับ คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เปลือกแข็งไปเฉยๆนะครับ เปลือกแข็ง กรีดไม่ได้นะครับ เมื่อประมาณ สองปีที่แล้วนะครับบ่าวโรจน์ก็หยุดหยุดกรีดไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะไม่เคยเจอนะครับ มีอยู่สองต้นนะครับ ในสวนนี้นะ มีอยู่สองต้นแบบนี้ลักษณะเดียวกันนี้นะฮะสองต้น บ่าวโรจน์ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยหยุดกรีดไปเฉยๆนะฮะ แต่พอหลังจากที่เพื่อนๆมีเพื่อนแนะนำให้ใช้น้ำหมัก นะครับ สูตรแก้ไข เชื้อราดำยางตายนึ่งเปลือกแห้งเปลือกแตกของครูชะเอมนะฮะ บ่าวโรจน์ก็เลย ได้ เอามาฉีดโดยตอนนั้นนะยังไม่ได้หมักเองด้วยนะฮะก็ไปขอเขามาฉีด ไปขอเขาใช้คำว่าขอเขานะครับครับแต่ก่อนที่ จะฉีดพ่นเนี่ยต้องแกะเปลือกที่แห้งนะครับออกก่อนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแซะ เอามีดหรือเอาอะไรก็ได้แซะเปลือกออกให้หมดก่อนนะครับ เราก็ฉีดเลยครับฉีดพ่นตามลำต้นนี้เลย ตามโคนต้นนะครับ เนี่ยฮะที่บ่าวโรจน์ ประสบหนักๆเลยครับ เนี่ยแตกหมด ทั้งต้นกรีดยังไงก็ไม่ออกนะครับเมื่อก่อน แข็งมากแตก หยุดไปสองปี ปีนี้ ก็ หลังจากที่ฉีดพ่น น้ำหมัก นะครับสูตร สูตรพิสดารนะครับ <laughs> บาโรดเรียกว่าสูตรพิเศษนะครับของครูชะเอมเออมันก็ใช้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็เปลือกที่แตก ก็ที่บาโรดแซะออกก็ อ่าปีนี้มาลองเปิดดูนะครับ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเปิดมานี่ก็ได้หลายเที่ยวแล้ว น้ำยางก็ออกปกตินะครับอันนี้คือมีดที่สามนะครับ เนี่ยก็ได้น้ำยางปกตินะครับ ก็ถือได้ว่าการแก้ปัญหาของ เพื่อนๆที่ประสบปัญหาโรค เปลือกแห้งเปลือกแตกนะครับ ที่เกิดขึ้นกับยางพาราของเพื่อนๆหลายท่านแก้ได้อาจจะด้วยวิธีอื่นนะครับแต่สำหรับบาโรด บาโรด แก้ด้วยวิธีของการใช้น้ำหมักสูตรเหล้านะครับสูตรครูเชมนะครับ ที่เป็นสูตรแก้ไขปัญหายางตายนึ่ง เปลือกแห้งเปลือกแตกหรือเชื้อราต่างๆเนี่ย ถือว่าบาโรดในความรู้สึกบาโรดคิดว่า มันได้ผล นะครับถือว่าได้ผลดี นะครับหลายท่านไม่เชื่อก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ บาโรดเนี่ยทดลองมากับตัวก็เจอแล้วนะฮะตอนนี้ก็กลับมากรีดได้เหมือนเดิมนะครับต้นนี้ จริงๆแล้วต้นเขา สมบูรณ์นะครับ แต่ว่า <coughs> ปีสองปีสามปีที่แล้วเนี่ยเจอปัญหา เปลือกแห้ง ทั้งต้นเลยนะฮะ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับก็เลย ใช้ น้ำหมัก สูตรพิเศษนะครับสูตร ครูเชเอมเนี่ยนะครับ มากำจัด ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าได้ผล น้ำยางกลับมามีเหมือนเดิม กรีดได้เหมือนเดิมตอนนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับเปลือกแห้งไหม ก็นิ่มนะครับนิ่ม นิ่ม กลับมานิ่มเหมือนเดิมแล้วนะฮะ แต่ทุกครั้งนะครับก่อนที่จะฉีดพ่น แกะออกเลยนะฮะ แกะเปลือกแซะเปลือกออกให้หมดแล้วนะครับที่มันแข็งๆนะครับ แล้วก็ฉีดตามลำต้นโคนต้นนะครับ ก็ได้ผลจริงๆครับอันนี้ ไม่ได้โม้นะครับถือว่า มาแบ่งปันแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ประสบปัญหา ลองไว้ลองดูก็ไม่เสียหลายนะครับบ่าวโรจน์ลองมาแล้วนะครับได้ผลทีเดียวนะครับก็มาบอกเล่าเก้าสิบกัน กับเพื่อนๆชาวสวนยางนะครับ แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ได้ผลจริงๆครับน้ำหมักสูตรครูเชมนะครับถ้าท่านที่เจอปัญหา โรคเปลือกแห้งเปลือกแตกทั้งต้นอย่างนี้นะฮะน่ากลัวนะครับ ตอนนี้กลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมแล้วนะครับผม อ่ะลองเอาไปใช้ดูครับเพื่อนๆครับลองทำดูสำหรับน้ำหมักสูตรครูเชมนั้นก็มีลงหลายๆช่อง YouTube นะครับแต่สำหรับบาวโรจน์ก็จะลงไว้ใต้คลิปนี้ให้ดูนะครับว่าถ้าท่านไหนที่สนใจที่อยากจะลองทำดูนะครับ สูตรกำจัดเชื้อรานะครับสูตร ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าหรือเปลือกแห้งเปลือกแตกอย่างที่บ่าวโรจน์ประสบเจอนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่น้องชาวสวนยางสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ